สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่คู่สุขคนครับมื้อนี้ช่องฮักนก ชาแนล ครับ นี่พาพี่พน้องมากินครับ แกงอ่อมห่วงไข่พี่น้องอืมเบิ่ง มีแต่คุมีแต่มีแต่ไข่ครับมื้อนี้บ่มีตับมีไตเลยพี่น้องเบิ่ง แบบฉ่ำๆเลย เดี๋ยวพอทำให้เบิ่งครับ นี่ อืมอย่างมักตูม แกงอ่อมใส่ ผักหมกบวบแน่พี่น้องผักชีนำผักบัวพร้อมครับมาได้อพี่น้องเด้อแซ่บๆด้วยกันครับ ใส่กับบรรยากาศ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมื้อนี้ หืม กินสูตรฝีมือพอทำเอง ใส่ทั้งผักก่อนเลยเฮา ใส่น้ำพอเจาะครับ อืม อืม พอดีเป็นยางมะตูม ถ้าเกิดว่าสุกคักก็สิบ่แซ่บปานใดพี่น้อง แซ่บๆผู้เดียวมื้อนี้ อืม สอนสองไปเลย อืม ผักอยู่แจเดียวเลยพี่น้อง ยอดผักหมกบวบ อืม แบบเป็นพวงเลย มึง ซ้ำกันเบิดเลยครับ ความฉ่ำ วิตามินทั้งนั้นเลยพี่น้องเอ้ย อืม อืม หอมผักนางตู จากผักนางตูจากผักชีครับใส่กัน ครบสุดเลย แซ่บล้านโลกเลยมื้อนี้ นำพ่อเจาะ มื้อนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับ บ่มีแดด ยอดบะอื้อกับยอดบักบวบสิบ่คือกันครับ ยอดบวบสิยอดบ่ใหญ่ ยอดพอดีแซ่บ อืม นี่แตกเลยพี่น้อง อืมฉ่ำแฮง ซ้ำกินแต่ไข่แดงมันมันคล้ายๆกันเลย แต่ว่ามัน บ่ แคน บ่แคนนี่คือมันบ่ติดคอนะครับ ฮวงไข่เน้นๆ อืม ทางเข้านี่อิ่มแล้ว ไข่หน่อย สี่หน่วยเต็มๆ อันนี้คือหัวสิงไข่ ใส่เพื่อความหอม ผักหมกบัวผักบัว ใส่เข้าไป แซ่บร้อยโลกล้านโลกเลยพี่น้องเอ้ยแกงอ่อมฮวงไข่ครับ ใส่ผักใส่หมี่หลายๆพี่น้อง ฟังเสียงเขียดยามมื้อแลงนำกัน เบิ่ง ฮวงใหญ่ๆเลย อือ อิ่มพี่น้อง ใส่กับน้ำต้มนัวๆเอา แซ่บๆครับมื้อนี้ ฝากพี่ฝากน้องครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับเป็นกำลังแรงอกแรงใจ เอาบรรยากาศมื้อนี้ครับดีแฮงพี่น้องบ่แดดครับมื้อนี้แสงพอดีงามเลย ยามค่ำครับมื้อนี้พอดีแล้วแรงเลย <laughs> เอามื้อใหม่จะกินไหมครับพี่น้องอยากให้พ่อดำกินหยังให้เบิ่งครับ สามารถ ใต้คอมเมนต์พ่อดำมาได้ครับเด้อหรือว่าพี่น้องท่านใดครับสนใจบ่ว่าสิเป็น ของป่าอาหารป่าตามฤดูกาลก็สิมีพวกอึ่งเนาะพี่น้องเนาะที่ว่าเฮาขายดีแน่แล้วก็น้องงัวครับมีน้องงัว แล้วก็ เห็ดเพาะ เห็ด เห็ดละโงกแล้วก็เห็ดตาบหรือว่าเห็ดโคนนะครับเนาะพี่น้องอยากได้หยังครับ ลองสนใจทักทายเขามาเบิ่งครับสำหรับมื้อนี้ครับผิดพลาดประการใดบ่ว่ากันครับเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามเป็นกำลังแรงอกแรงใจครับแกงอ่อมฮวงไข่แซ่บๆครับมื้อนี้ขอให้พี่น้องเฮามีแต่ความสุขความเจริญครับคิดสิ่งใดหวังสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาครับร่ำๆรวยๆถูกหวยรวยเบอร์ครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ